ดูวอลเลย์บอลสด ไทย versus ฟิลิปปินส์ ศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สองนัดสอง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบทีมชาติฟิลิปปินส์ศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ ซี วี เมน เอส วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สอง วันที่ เก้า สคหกสิบแปด วอลเลย์บอลหญิงรายการ ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ ห้า ที เอช ซี วี เมน เอส วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สนามสอง ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ นินบินยิมเนเซียมประเทศเวียดนาม โดยการแข่งขันในครั้งนี้มี สี่ ชาติอาเซียนเข้าร่วมได้แก่ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า โดยสนามแรกนักตบลูกยางสาวไทยคว้าแชมป์มาได้ โปรแกรมทีมชาติไทยพบทีมชาติฟิลิปปินส์วันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ตามเวลาประเทศไทย สิบเก้านาฬิกา